กลับเข้าสู่รายการสถานีประชาชนนะคะเราพูดคุยถึงเรื่องของปัญหาเงินเวนคืนนะคะที่ดินที่นำมาสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำคลองหลวงที่จังหวัดชลบุรีซึ่งชาวบ้านที่มาร้องเรียนในรายการสถานีประชาชนบอกว่าสามปีแล้วนะคะยังไม่ได้เงินเวนคืนต้องถามทางท่านผอ.พรชัยนะคะเป็นผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างแปดสำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ของกรมชลประทานนะคะเมื่อสักครู่นี้เห็นภาพแล้วที่ท่านผอ.ว่าว่าเวลาจ่ายเราก็ต้องจ่ายตามความเร่งด่วนนะคะใช้พื้นที่ตรงไหนก่อนก็จ่ายเข้าไปทำทำนบก็จ่ายเข้าไปแต่พื้นที่ของชาวบ้านเหล่านี้คืออยู่ในพื้นที่น้ำท่วม
ครับ
แล้วจะได้เงินเมื่อไหร่คะท่านคะ
ครับสำหรับพื้นที่ของในเขต
ตำบลวัดสุวรรณ
ตำบลวัดสุวรรณนี่นะครับ
ค่ะค่ะ
ก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ถัดมาที่เมื่อกี้ฉาบเมื่อกี้นี้ที่เป็นสีแดง
ใช่ค่ะสีแดงที่เมื่อกี้นี้ท่านผอ.
นะครับ
ให้ดูคาดว่าเงินน่าจะได้ภายในสามสิบกันยายนนี้ไหมคะท่าน
ครับผม หลังจากที่เราจ่ายเงินเนี่ยผมขอชี้แจงนิดหนึ่งนะฮะหลังจากที่เราจ่ายไปแล้วถึงปีห้าห้าทั้งหมดนะฮะตอนนี้เนี่ยนะฮะค่าทดแทน
ค่ะ ค่ะ
ค่าที่ดินทั้งหมดเนี่ยเราเหลือค้างอยู่แปดร้อยแปดสิบแปดแปลง
ค่ะ
เป็นจำนวน ห้าพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ไร่นะฮะเป็นเงินงบประมาณทั้งหมดหกร้อยแปดสิบล้านบาทนะฮะประมาณหกร้อยแปดสิบล้านบาท
ค่ะ
ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะฮะกรมชลประทานมีการตั้งงบประมาณอยู่ที่สำหรับอ่างเก็บน้ำคลองหลวงเนี่ยสองร้อยแปดสิบเจ็ดล้านบาท
โอ้ก็ไม่พอสิคะท่าน
ซึ่ง ซึ่งเราได้รับไปแล้วเจ็ดสิบสี่ล้านบาทไอ้เจ็ดสิบสี่ล้านบาทตัวนี้เนี่ยฮะเราไปจ่ายค่าอุทธรณ์ในส่วนที่ที่จ่ายมาก่อนแล้วแล้วเขามีการอุทธรณ์และคณะกรรมการพิจารณาแล้วฟังคำอุทธรณ์ฟังขึ้นก็ไปจ่ายนะฮะงั้นเหลืออีกสองร้อยห้าล้านบาทเนี่ยคาดว่าเราจะจ่ายประมาณเดือน
ค่ะ ค่ะ
กรกฎาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนี้
ที่จะถึงนี้นะคะที่จะถึงนี้นะคะ
สองร้อยห้าล้านบาทงั้นแต่ตอนนี้เรามีบัญชีที่พร้อมจ่ายเลยอยู่ในมือเนี่ยนะฮะทั้งหมดเนี่ยเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดแปลง
ค่ะ
นะครับเป็นเงินประมาณห้าร้อยแปดสิบสามล้านบาท
แสดงว่าจะไม่ได้ทุกแปลง
นะครับ อันนี้ผมทำเรื่องไปที่กรมแล้ว
อืม ค่ะ
ขอให้ทางกรมเปลี่ยนแปลงงบประมาณถ้ามีงบประมาณอย่างเช่นงบประมาณจากที่โครงการอื่นที่เขาเหลือจ่าย
ค่ะ
นะครับขอให้มา บรรเทาความเดือดร้อนให้ที่คลองหลวงก่อนนะฮะแต่ถ้า รัฐบาล ถ้ากรมชลประทานเนี่ยหาสามารถหาเงินได้ครบหมดนะครับเราก็สามารถจ่ายได้หมดก็คือเอ่อ เรายังขาดเงินทั้งหมดเนี่ยหกร้อยแปดสิบล้านบาทเรามีสองร้อยห้าล้านบาทแล้วก็เอาเอาหกร้อยแปดสิบลบสองร้อยห้าล้าน
ค่ะ ก็นี่ค่ะเหลือสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านโดยประมาณ
ก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนี่เฉพาะของห้าร้อยแปดสิบสามที่เรามีบัญชีต้องเอาสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบวกกับเก้าสิบเจ็ดล้าน
โอ้โหก็สี่ร้อยกว่าล้าน
ก็จะเป็นเงินทั้งหมด ครับก็สี่ร้อยกว่าล้านเพราะฉะนั้นเราขาดเงินอยู่สี่ร้อยกว่าล้าน
ถ้าเราได้เงินไม่ถึงสี่ร้อยกว่าล้านแสดงว่าพี่น้องเหล่านี้ก็ยังไม่ได้ค่าเวรคืนครบ
นะครับ ครับ ครับเราก็ต้องจ่ายเท่าที่เราได้รับเพราะเป็นงบประมาณแผ่นดินนะฮะแล้วก็ที่เหลือเราก็ต้องของบประมาณในปี สองพันห้า ร้อย ห้าสิบเจ็ด ต่อไปนะครับ
เราไม่ได้เตรียมแผนไว้เหรอคะว่าจะต้องมีการจ่ายค่าเวรคืนที่ดินเหล่านี้
ครับก็มีมีการเตรียมแผนนะฮะแต่ว่า
แต่ไม่ได้เตรียมเงิน
เงินก็เตรียมเตรียมไว้ตลอดนะฮะแต่ว่าก็ขอไปเรื่อยๆแต่เงินงบประมาณของของของชาติเราเนี่ยอย่างที่ทราบนะฮะมันก็มีจำนวนจำกัดนะฮะอันนี้เราเราก็ ปีนี้เราเราได้มาเท่านี้นะครับ
อืม ค่ะก็ประมาณสองร้อยกว่าล้านบาท
ครับแต่อันนี้เราเราก็รับปากว่าเราจะพยายามเราส่งเรื่องเข้ากรมไปแล้วพยายามเร่งรัดหาเงินงบประมาณเหลือจ่ายที่จะมาจ่ายตัวนี้ให้ได้
นะคะแล้วก็ เอ๊ะแล้วชาวบ้านเขาจะรู้ได้ยังไงครับว่างบประมาณเหลือจ่ายประมาณสี่ร้อยกว่าล้านเนี่ยจะได้ทันสามสิบกันยายนนี้ไหมหรือจะไปได้ปีห้าหกใครจะเป็นคนบอกได้แล้วจะบอกได้ตอนเดือนไหนคะท่าน
นะครับ
โดยปกติจะรู้รู้กันประมาณเดือนไหนครับพวกเงินเหลือจ่ายที่ท่านว่าเนี่ย
ก็ประมาณสักเดือนก็เนี่ยฮะสิงหากันยาเนี่ยฮะที่เราจะรวบรวม เก็บกวาดเงินที่ว่าบางทีโครงการอื่นที่ว่าจะจ่ายได้ปรากฏว่าจ่ายไม่ได้ก็รีบคืนเงินงบประมาณมาแล้วก็จะ
ค่ะ
เก็บคล้ายๆกวาดเก๊เอาช่วงช่วงนั้นนะฮะสิงหากันยา
แสดงว่าพวกเราชาวบ้านก็ต้องไปรอลุ้นตอนเดือนสิงหากันยาอีกรอบหนึ่ง
ครับประมาณประมาณปลายปีงบประมาณนะครับ
อ๋อแล้วคราวนี้ในส่วนของเงินสองร้อยกว่าล้านบาทที่มีงบอยู่แล้วเนี่ย
ครับสองร้อยห้าล้านบาท
เวลาจ่ายนี่เราจะใช้วิธีจ่ายยังไงครับหมายถึงชาวบ้านส่วนไหนจะได้ก่อนได้หลังยังไงคะท่าน
ครับอันนี้เดี๋ยวของเชิญทางคุณวิเชียร
เชิญค่ะท่านหัวหน้าวิเชียร
ครับ ผมเรียนเสริมท่านผอพรชัยนะครับในในภายในเดือนกรกฎาคมนี้กรกฎาคมนี้นะฮะเราจะจ่ายในเส้นสีเหลือง สีที่ระบายสีเหลืองอีกประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ไร่
ในงบสองร้อยกว่าล้านเนี่ยนะอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ เนื้อที่ หนึ่งพันหกร้อย ไร่ ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แปลง นะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แปลงเงินประมาณสองร้อยห้าล้านภายในสามสิบกรกฎาคมได้แน่นอนครับ
ค่ะ สามสิบกรกฎาคมอีกอีกเดือนเศษๆนี้นะคะท่าน
ใช่ใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋อค่ะ
นะของตำบลบ่อสุวรรณได้แน่นอนฮะแต่ว่าไม่ทั้งหมดนะในในเฉพาะสีสีเหลืองนี่นะฮะแล้วก็ส่วนสีฟ้านี่เหลืออีก
ค่ะ
สามพัน กว่าไร่ถ้าเราเปลี่ยนแปลงงบประมาณมาทันเราก็จะจ่ายภายในปีนี้ถ้าเปลี่ยนแปลงไม่ทันก็คงต้องงบปีห้าเจ็ดคือ เดือนตุลาพฤศจิกาธันวานะครับ
แต่ห้าเจ็ดนี้ตั้งตั้งตั้งเรื่องไปแล้วใช่ไหมคะว่า
ครับครับ
ตั้งนะฮะ
ขอให้กันเงินไว้ให้เรา
ครับ อันนี้ผมทำเรื่องขอไปตั้งแต่เดือนพฤษภาละครับครับที่ที่ขอ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ได้รับคำตอบหรือยังคะว่า
ขอทั้งหมดเลย
ได้หรือไม่ได้หรือว่าก็ต้องรอเข้าไปพิจารณากันอีกครั้งหนึ่ง
ก็ต้องรอรอพิจารณางบประมาณนะครับ
อืมค่ะคุณโสพล
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยควรให้ความสำคัญเกี่ยวกับการอพยพราษฎรเนี่ยมากกว่านี้นะครับเนื่องจากว่าเวลาเนี่ยล่วงเลยมาหลายปีโครงการก่อสร้างตัวคันเขื่อนเองเนี่ยนะครับก็ทราบว่าใกล้ที่จะสิ้นสุดสัญญาภายในปลายปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการจ่ายค่าอพยพที่ดินเบื้องต้นเนี่ยต้องจ่ายให้เสร็จสิ้นเพราะถ้าท่านจ่ายไม่เสร็จสิ้นเนี่ยราษฎรอพยพไม่ได้นะครับ
เพราะเขาไม่มีเงินไป
ถึงจ่ายเบื้องต้นมาเนี่ยผมผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่า ที่จ่ายเบื้องต้นมาเนี่ยบางรายที่ไปทำสัญญาแล้วเนี่ยราษฎรที่ได้ได้จ่ายค่าที่เบื้องต้นค่าที่ดินค่าบ้านค่าต้นไม้เนี่ยบางรายก็ได้มาแสนกว่าบาทสองแสนนะครับผมถามว่าถ้าถ้าท่านไม่ไม่มีงวดที่สองตามมาเนี่ยทั้งงวดแรกจ่ายไม่จบงวดที่สองตามมาไม่ได้ในเรื่องของค่าอพยพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวบ้านอพยพไม่ได้ถึงจะเก็บกักน้ำเนี่ย ชาวบ้านก็ต้องแช่น้ำอยู่เพราะว่าโดยสภาพความเป็นจริงเขาอพยพไม่ได้เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับในการที่ชาวบ้านเนี่ยจะต้องขายที่ดินต้องไปหาที่อยู่ใหม่นะครับถ้าได้เงินเบื้องต้นเนี่ยแล้วรายเนี่ยพวกเนี้ยเขามาจริงๆนะครับพวกเนี้ยเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังว่ามีรายใดบ้าง ที่ได้รับเงินเบื้องต้นเนี่ยสองแสนสามแสนบาทนะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราเอาความเป็นจริงมาคุยกันนะครับเพราะนี่เป็นเป็นเรื่องของมนุษย์นะครับ
ค่ะ หมายถึงว่าเงินที่เขาได้มาเขาก็ไม่พอที่ไปซื้อที่ดินใหม่เขาก็เลยอยู่ที่เดิมอ่ะดิฉันขอตัวแทนชาวบ้านบ้างคุณลุงท่านนี้นะคะฟังทางกรมชลประทานพูดแล้วอยากเสนออะไรบ้างไหมคะในแนวทางแก้ปัญหาเชิญ
ถูกถูกครับ
ผมก็อยากจะให้นะครับทางกรมชลนะครับท่านก็คือว่าถ้าการใช้จ่ายเงินทดแทนนะครับของชาวบ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้มองความสำคัญของชาวบ้านไว้มากที่สุดเพราะอะไรเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยทุกคนครับได้ถูกผลกระทบมากในด้านจิตใจนะครับทุกวันนี้นะฮะชาวบ้านก็บ่นกับผมเหมือนกันว่าเราจะทำยังไงเราจะไปอยู่ที่ไหนเงินก็จ่ายชดเชยได้แค่นี้เราจะมีปัญญาไปไหมค่ารื้อถอนหรือค่าอพยพเราไม่มีเลยถ้าเราไปซื้อด้านนอกด้านนอกรับไร่ละสองแสนสามแสน
ค่ะ
แล้วได้สองแสนบางคนได้แสนหนึ่งไปซื้อตรงไหนได้ครับไร่ ค่ารื้อถอนค่าอะไรก็ยังไม่ได้ครับแล้วเงินก้อนนั้นเมื่อไหร่จะตามมา ผมอยากจะเสนอได้ว่า เมื่อนี้ขอให้ท่านนะครับเห็นใจพวกกับผมแล้วก็เมื่อการใช้จ่ายหรือการชดเชยนะครับหรือว่าการรื้อถอนอะไรเนี่ยก็ขอตรงนี้ขอให้ ช่วย
พิจารณาให้ด้วย
พิจารณาให้ผมด้วยขอความเห็นใจกับพวกผมนะ
อ่ะได้ ค่ะเชิญคุณพี่ท่านนี้อยากเสนออะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็อยากจะเรียนถามว่าที่ท่านบอกว่าเหลืออีกสามพันกว่าไร่ใช่ไหมครับ ที่ยังไม่มีงบประมาณมาจ่ายเรา ก็อยากจะขอความชัดเจนว่า จะจ่ายให้พวกเราเมื่อไหร่ เพราะว่าถ้าท่านไม่จ่ายเนี่ย พวกเราก็คงจะไปไม่ได้แล้วครับ
อืมค่ะขอบคุณค่ะเชิญท่านผอ.ค่ะ
ครับก็สำหรับพื้นที่ที่เหลือก็อย่างที่ผมเรียนนะฮะก็คงจะต้องรีบตั้งงบประมาณนะครับ ก็ตอนนี้ผมทำเรื่องขอไปแล้วของทั้งหมดก็ทำเรื่องรายงานทางกรมชลประทานไปแล้วนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าจะขอ ปิดสำหรับโครงการนี้นะฮะสำหรับพื้นที่น้ำท่วม ทั้งหมดนะครับของอ่างเก็บน้ำเนี่ยใช้เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่ได้สรุปไปหมดแล้วครับก็
ค่ะ เข้าใจ
ไปที่กรมชลประทานหมดแล้วครับ
ก็คือว่าภาย อืมค่ะภายในสามสิบกรกฎาคมนี้
ครับ
ได้เงินก่อนส่วนหนึ่ง
ส่วน
ส่วนหนึ่งแน่นอนครับ
แน่นอนแน่นอนนะคะประมาณพันแปดร้อย
แปดร้อยสิบสี่แปลง
พันแปดประมาณ
หนึ่งร้อยแปดหนึ่งร้อยแปด
หนึ่งร้อยแปดสิบสี่
หนึ่งร้อยแปดสิบ
สิบสี่
แปลง
แปดแปดสิบสี่แปลง
พันหกร้อยไร่
ค่ะส่วนที่เหลือ
ครับ
รอลุ้นกันว่าจะมีเงินเหลือจ่ายจากโครงการไหนมา
จากจากโครงการอื่นหรือไม่
ครับ
ช่วยและช่วยได้เท่าไหร่ซึ่งถ้ามีก็จะสามารถจ่ายได้ภายในสามสิบกันยายนเช่นเดียวกัน
ครับครับผม
ครับ
ส่วนที่นอกเหนือจากนั้นก็คือตั้งเป็นงบประมาณปี
พยายามถ่าย
สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด
ครับ
นะคะซึ่งการตั้งเป็นงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยังบอกไม่ได้ว่าได้เท่าไหร่ยังไง
ครับ
เพราะต้องรอให้ทางผู้บริหารพิจารณากันอีกต้องเสนอเข้าสำนักงบประมาณ
ครับ
กันอีกใช่ไหมคะเอาละนี่คือความคืบหน้านะที่พวกเราบางคนอาจจะบอกว่าตกลงเรื่องถึงไหนวันนี้ให้ได้ยินกับหูนะแล้วเราก็ต้องมาดูว่าเป็นไปตามนั้นได้หรือไม่นะแต่ถ้าถามว่าความยากลำบากดิฉันว่าทั้งสองท่านก็คงได้ยินชัดเจนนะฮะว่า ค่ารื้อถอนก็ไม่พออยู่แล้วนะฮะค่าเวรคืนอีกต่างหากซื้อที่ใหม่ก็ยังไม่ได้สร้างบ้านใหม่ไม่ต้องคิด ยังคิดไม่ออกเหมือนกันนะฮะแต่กำลังจะพยายามหาวิธีที่จะติดตามเรื่องนี้นะเผื่อว่าใครที่มีแนวความคิดว่าจะช่วยเหลือยังไงไม่ว่าจะเป็นทางพชหรือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะเข้ามาช่วยจัดหาที่ก็ดีหรือทางกรมชลประทานซึ่งมีที่ดินที่เสนอแนะอยู่นะซึ่งเมื่อกี้นี้คุยกันนอกรอบแต่ชาวบ้านบอกว่าเป็นที่ดินที่ชาวบ้านไม่ไม่ไม่อยากไปอยู่เพราะอยู่ในป่าสงวนแล้วก็ไกลความเจริญยากต่อการที่จะทำมาหากินว่าอย่างนั้นก็คงต้องมาดูว่าฝากกรมชลถ้านอกเหนือจากพื้นที่ตรงนี้กรมชลช่วยเหลืออะไรเพิ่มขึ้นได้ไหมนะคะเพราะอย่างน้อยที่สุดชาวบ้านก็จะได้เห็นว่ากรมชลพยายามอย่างเต็มที่เดี๋ยวเรื่องนี้นะท่านผู้ชมเราจะติดตามความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งหลังสามสิบกรกฎาคมว่ามีได้เงินแล้วอีกกี่รายนะคะแต่ว่าเบื้องต้นต้องขอบพระคุณทั้งสี่ท่านอย่างยิ่งนะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ค่ะนะครับบางปัญหาไม่สามารถสรุปจบได้ในทันทีแต่ว่าเราก็จะพยายามติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะเดี๋ยวช่วงของสถานีมีมีดีมาบอกนะคะน้องแบงค์ชาติพัฒนกุลการกิจรออยู่แล้วค่ะสวัสดีค่ะน้องแบงค์ค่ะสวัสดีค่ะ